สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่ส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาให้ดูให้ว่าลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วหรือยัง บางท่านก็ส่งวันเดือนปีเกิดมาแล้วสอบถามว่ายังไม่ลงทะเบียนผู้สูงอายุเลยจะลงในช่วงนี้ทันไหมค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะค่ะก็มีอยู่ท่านหนึ่ง ท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่เจ็ด เจ็ดกรกฎาคมสองห้าศูนย์แปดยังไม่ลงทะเบียนผู้สูงอายุเลยลงช่วงนี้ทันไหมลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะสำหรับท่านที่สอบถามมาเจ็ดกรกฎาคมสองห้าศูนย์แปดโดยปกติแล้วท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียน ผู้สูงอายุได้ตั้งแต่ปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจนถึงวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถ้าท่านลงในช่วงนั้นท่านจะอายุห้าสิบเก้าปีค่ะเพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดไปจนถึงวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตามระเบียบเลยก็คือท่านอายุครบหกสิบปีในเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะตามระเบียบกันเลยนะคะค่ะมาดูเจ็ดกรกฎาคมสองห้าศูนย์แปดลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยในช่วงนี้ยังไม่สายนะคะยังไม่สายค่ะไม่ควรให้เกินเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเพราะอะไรเพราะว่าผอ.น้อยเองไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียวค่ะเจ็ดกรกฎาคมสองห้าศูนย์แปดยังไม่ลงทะเบียนผู้สูงอายุให้ลงในช่วงนี้ได้เลยสะดวกช่วงไหนท่านไปลงทะเบียนผู้สูงอายุนะจ๊ะไม่ควรให้เกินเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะว่าท่านลงแล้วท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ในวันที่เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไปนะจ๊ะซึ่งเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นเดือนที่อยู่ในปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นไปตามระเบียบกันเลยนะคะค่ะไปลงที่ไหน ไปลงที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะไม่ว่าจะเป็นอบตเทศบาลหรือสำนักงานเขตณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไปบัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร ได้ทุกธนาคารทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะจ๊ะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหม ธนาคารอะไรก็ได้ค่ะ ขอให้เป็นบัญชีที่มีการเคลื่อนไหว ถึงคราวที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ กรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้กับท่านโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ได้สำเร็จนะจ๊ะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมาเกิดวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองห้าศูนย์แปด ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุเลยไม่ควรให้เกินเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เพราะว่าแน่นอนลงแล้ว เดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปนะจ๊ะ ค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมาค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุ ลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนไหนปีพศไหนเป็นต้นไปใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยเองตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกลับลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ